วันนี้ก็มีท่านผู้ชมถามมาประเด็น ประเด็นคือรู้อยู่ว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัครแล้วไปสมัครเนี่ย โทษ โทษเป็นประการใดนะครับถ้าไม่มีสิทธิสมัครแล้วไปสมัครก็คือไปสมัครแล้วโดนถอนชื่อออกจากการเป็นผู้สมัครบ้างโดนศาลถอนชื่อบ้างโดนกกตถอนชื่อบ้างโดนปลัดถอนชื่อบ้างเนี่ยนะครับกลุ่มเหล่านี้เขาเรียกว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครแล้วไปสมัครซึ่งกฎหมายฉบับนี้เขียนโทษไว้ค่อนข้างจะหนักมากๆเลยนะครับคือโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี ปรับตั้งแต่นะครับ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอีกยี่สิบปียี่สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่สองปีนะยี่สิบปีฉะนั้นใครที่โดนข้อหาเหล่านี้ ถ้าศาลตัดสินว่าผิดเนี่ยครับโอกาสที่จะมาลง เล่นการเมือง ผมว่ามันมันไม่มีโอกาสลิบหลี่มากเลยเพราะว่าคนที่ลงเล่นการเมืองส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีอายุอาวุโสแล้วหลักสี่สิบขึ้นไปอ่ะส่วนมากนะส่วนมาก นะครับต่ำกว่าสี่สิบก็มีอยู่แต่ส่วนมากก็จะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอัพนะนะฉะนั้นก็จะโดนโดนคดีเลือกตั้งพวกนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้อง หนักใจนะครับที่จะกลับคืนเข้ามา